ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ใช่ดาราปอปาไหม บุ๋ม ปนัดดา ถามป้อง ณวัฒน์ แล้วชัดๆ ใช่ดาราปอปา เอี่ยว Forex ทรี ดี ซื้อสาวกินไหม บุ๋ม ปนัดดา ถามป้อง ณวัฒน์ให้แล้วชัดๆ ปมประเด็นร้อนโลกออนไลน์ ใช่ดาราปอปา เอี่ยวคดี Forex ทรี ดี ถูกแฉ ซื้อสาวกินไหม เรียกได้ว่ากำลังกลายเป็นประเด็นร้อนที่ใครหลายคนให้ความสนใจสำหรับกรณีคดีใหญ่แชร์ลูกโซ่ Forex ทรี ดี ที่ดูท่าทีแล้วไม่น่าจะจบง่ายๆ แถมโยงไปถึงคนในวงการบันเทิง จนล่าสุดมีกระแสข่าวโยงไปถึงดาราปอปา มีความเกี่ยวพันเส้นทางการเงินกับนายอภิรักษ์โกธิ ซี อี โอ Forex ทรี ดี ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ความคืบหน้าล่าสุด บุ๋ม ปนัดดาวงผู้ดี นักแสดงและพิธีกรสาวตัวแม่ ได้โพสต์คลิปขณะอยู่ในกองถ่ายทำหน้าที่สื่อมวลชนเฉพาะกิจ สัมภาษณ์ป้อง ณวัฒน์ กุลรัตนลักษณ์ พระเอกหนุ่ม ด้วยการยิงคำถามตรงๆ ชัดๆว่า ดาราปอปา ยุ่งกับ Forex ใช่เขาหรือไม่ โดยทางด้านหนุ่มป้อง ยกมือปฏิเสธเลยว่า ไม่ใช่ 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 เขาไม่เคยยุ่งครับ นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งกระแสข่าวบนโลกออนไลน์ ที่มีสาวปริศนาออกมาเปิดเผยข้อมูลสุด exclusive เรื่องพฤติกรรมซื้อบริการทางเพศ ของดาราหนุ่มรายหนึ่ง โดยเรื่องนี้ป้อง ณวัฒน์ก็ได้เคลียร์อย่างชัดเจนว่า ไม่ใช่ผมแน่นอน ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Daily News ออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ